ได้ยินเสียงพ่อ เรียกร้อง
ไอ้สัตว์เสียงหวานมาเชียว
เดินออกจากห้อง ใจหาย ข้าวปลาอาหารแดนหาไม้ ไม่เลวไหล ลืมลง กับข้าวของแดน ถ้าพอได้ลิ้ม แม้เชลชวนชิม แพ้ชุย
มึงไปอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไป
แม่ช้อยนางรำแพ้รุย แดนไม่ได้คุยคุดคง พ่อ ดูที่วันนี้แดนทำอาหารอร่อยอย่างนั้นเลยนะพ่อนะ มีทั้งแกงเลียงสะเดาลน อีกทั้ง ปลาหลน ปลาลา แดนไม่เชือนแช่นี่ปลาเผาแม่ลา สุขสันต์หันษางามส่ง อีกทั้งข้าวสุก ก็เม็ดสวยจัดอยู่ในถ้วยกระทงนี่ครับพ่อ
ทำมาให้จริงๆเหรอ
วันนี้แดนทำอาหารอร่อยอร่อยมาให้พ่อเยอะ
แต่กูไม่แดก
พ่อ